สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ การค้าการขาย ช่วงนี้ก็โควิดก็เริ่ม กลับมาระบาดอีกแล้วนะครับ วันวันหนึ่งก็ติดเชื้อ เป็นหมื่นคนนะฮะ ก็ไปไหนแล้วไหม ก็ระมัดระวังตัวให้ดีนะครับ ซ้ำยังไม่พอนะ น้ำมันก็ ขึ้น แพงดีนะฮะก็หวังว่าสักวันมันก็จะ ดีขึ้นนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละกัน วันนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องเฟรนไชส์ปลาหมึกย่างนะฮะ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะสำหรับผู้ที่กำลังว่างงานอยู่ หรือ อยากมีรายได้เสริมนะ ช่วงนี้ งานประจำบางท่านอาจจะไม่พอนะครับ เฟรนไชส์ผมจะมาพูดข้อดีของเฟรนไชส์ก่อนนะฮะ อันนี้เฟรนไชส์หมึกย่างนะครับ ข้อดีของเฟรนไชส์เลยนะ มันคือเราไม่ต้องมาเริ่มใหม่ฮะทุกอย่าง มันลงตัวหมดแล้วนะฮะ จะสะดวกในยุคนี้มากนะฮะ ยังไม่ต้องไป รู้ว่า ต้องเริ่มยังไง บางคนไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะ ต้องลองผิดลองถูกนะฮะ โอกาสเจ๊งสูงมากนะฮะ ยิ่งสมัยนี้ด้วย เฟรนไชส์หมึกย่างผมก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะฮะ มาดูกันนะครับว่า เฟรนไชส์ผมมี อะไรบ้าง นะฮะ ผมทำไว้ 2-3 ชุดละ ก็เป็นชุดประหยัดนะฮะ ชุดนี้ชุดเริ่มต้นเลย 999 บาทนะฮะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีอุปกรณ์การขายอยู่แล้วนะฮะ ก็ อย่างแรกเลยหนึ่ง เดี๋ยวผมจะส่งวัตถุดิบราคาต้นทุนให้ไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ไข่หมึก คางหมึก หนวดหมึกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อนๆอยากขาย ตัวไหนก็แจ้งผมมาเลยนะ เดี๋ยวผมจะส่งให้ราคาต้นทุน 2 ก็คือผมจะ สอนการทำหมึกทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่กระบวนการเตรียมหมึก กระบวนการ ทำหมึกนะฮะ การจัดร้านนะฮะ การจัดเก็บวัตถุดิบนะครับ รวมไปถึงต้นทุนกำไรนะฮะ ผมจะ สอนว่าจะคำนวณยังไงถึงจะมีกำไรเหลือนะครับ 3 คือเราจะมี ป้ายหน้าร้าน ให้นะฮะเขาเป็นป้ายชื่อร้านแม่อารีสาขาไหนก็ ว่าไป โอเค แล้วก็จะมีน้ำจิ้มให้นะฮะ5 โลนะครับ แล้วก็จะสอนเรื่องการทำน้ำจิ้มหวานไปด้วย แล้วก็สอนการทำซอสจุ่มหมึกไปด้วยนะครับ สุดท้ายก็ จะให้คำปรึกษาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็เอามาคุยกันแล้วผมก็จะช่วย แนะนำ วิธีการแก้ปัญหาให้นะครับ ก็ เป็นโปร 999 บาทนะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นก็ยังไงก็พิจารณาดูนะครับ น่าสนใจมากโปรนี้ ไม่แพงนะครับ ถูกสุดๆเดี๋ยวเรามาดูโปรที่2กันเลย โปรที่2นะครับเพื่อนๆ ผมจะ เป็นชุดทดลองขาย A นะครับ คือ ทุกอย่าง จะเหมือนกับข้อ1เลย เพียงแต่ว่าเราจะส่งวัตถุดิบพร้อมขายไปให้ทดลองขายนะครับ ก็จะมี คอหมึก 100 ไม้นะครับ หนวดหมึก 100 ไม้ ไข่หมึก 50 ไม้ แล้วก็ไข่หมึกอัดแท่งอีก 2 ถุง และน้ำจิ้ม 5 โลนะครับ ก็ เอาไปทดลองขายก็เพื่อเช็คนะครับว่าโอเค ถ้าเกิดว่าเปิดร้านแบบจริงจังแล้วจะขายได้ไหม ชุดนี้น่าสนใจนะครับ ชุดนี้ผม ขายให้ 3,000 บาทนะครับเพื่อนๆ ถือว่า เอาไปทดลองขายกันนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจยังไงก็ ติดต่อมาแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เป็น อีกตัวเลือกหนึ่งที่ ท่านจะได้หารายได้นะครับ ก็สนใจยังไงก็ทักทายมาคุยกัน ในคอมเมนต์ด้านล่าง หรือจะไปทักที่เพจแม่อารีหมึกย่าง ก็ได้นะครับแล้วโอเค ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แม่อารีหมึกย่าง คิดจะกินหมึก คิดถึงแม่อารีหมึกย่าง ขอบคุณครับผม